สิไปดำน้ำมันถิ่มบ่ <laughs> คือใส่ดินเข้าไป <laughs> เฮ้ย นี่ครับ วิธีรินน้ำมันเสี่ยหลีแล้ว บ่มีเหี่ยจักหยดพี่น้อง ของแท้ วิธีรินน้ำมันเพิ่น บ่ต้องมีสาย บ่ต้องมีกรวย เอาจังซี่เลย จวด คือเก่า
ของแท้
ของแท้ อันนี้ประสบการณ์เด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าผู้ใดอยากเทจังซี่ก็ไปเทเด้ เจ้าได้มาตรงเอาอยู่พี้ล่ะ ไหลอาบลงพี้ล่ะนี่ นี่เห็นบ่ นี่ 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 เบิ่งเอา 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 นี่คือประสบการณ์ล้วนๆครับ ในการเติมน้ำมันแบบนี้ บ่แม่นว่าผู้ใดอยากเติมจังซี่ก็เติมได้เด้ มื้อนี้เพิ่นว่าเอาส่ำนี้ละ สองถังนี่ละพอ หมดแล้วก็จอด <laughs> ทีมงานนี่ <laughs> ทีมงานประหยัด
2,000 เนาะ
ฮะ
เอามื้อละ 2,000 พอ
เอามื้อละ 2,000 พอ แกลลอนละ 1,000 วะ ฟึบ นั่น ของแท้บ่บาดนี้หมู่เจ้าว่า ไคแน่แต่ว่ามันลมเย็นมื้อนี้ ผมรอดตายย้อนลม เอ้ย ตาย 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 ลมมันแฮงพี่น้อง เอายืนบังให้ก่อน บังลมก่อน บังลมก่อน โอ้ย บ่ได้เหี่ยย้อนเทเด้อ เหี่ยย้อนลม โอ้ย หมดไปแล้วสองบุ้งกี๋เด้อนั่น ว่าหั่นนี่ นี่ครับ โอ้ ลมแฮงครับ หนาวอีกแล้ว อยู่ทางอีสานเฮา แต่ว่ายามมื้อเว็นนี่ กึ่งร้อนกึ่งหนาว โอ้ เพิ่นขับรถแรง เพิ่นมีแอร์ เพิ่นบ่ได้หัวซาเฮาเลยเนาะ
เอิ้น ไป เอิ้นก็ยังบ่หัวซาจังได๋
เออ
เพราะอันนั้นเด้
ฮะ ไปขึ้นรถ
เพราะว่า เอาไปมอไซค์บ่ใช่แถว
เออ มอไซค์ผู้ใดซั่น
มอไซค์อยู่นี่
บ่ เอาบ่ไปใส่เทรลเลอร์บ่ ถือยางไว้เทรลเลอร์ก็ได้ โอ้ มีฮอดของขลังไหม หลวงปู่ใดเนาะนี่เนาะ โอ้ หลวงปู่วัดหนองสโน ดีครับ เพิ่นใส่ติด เพิ่นติดของขลังไว้เลยนะ มึงอย่าตาย มึงอย่าตาย คาถาเพิ่น ท่องนะโมสามจบ แล้วก็ท่องว่ามึงอย่าตาย มึงอย่าตาย ก็ออกมาแล่นดิน <laughs> บ่แม่นว่าตายย้อนนะเด้ตายย้อนคนขับนี่ล่ะอย่าดิ
กันแดดได้พร้อม
กันแดดได้พร้อม โอ้ แอร์เย็นบ่
แอร์ก็ คันบ่แดดแห้งก็เย็นอยู่
คันบ่แดดแห้งก็เย็นอยู่ หลวงปู่บ้านหนองสโนครับ
จันลา
แต่ว่าประเภท ความเข้มขลังของเพิ่นนี่ผมก็บ่ฮู้คือกันว่าระหว่างหลวงปู่หนองสโนกับหลวงปู่จันทร์นี่ผู้ใดสิอัน ผมก็คิดว่าเพิ่นน่าจะสู้ปู่จันทร์บ่ได้เพราะปู่จันทร์เพิ่นเป็นพระเกจิอันนี้เพิ่นก็เป็นพระ เจ้าอาวาสเป็นพระครูนะครับ วัดสมพรรัตนารามอยู่ไสล่ะ
สมพรรัตน์เหรอ
โอ้บ้านสมพรรัตน์ โอ้หลวงพ่อ เพิ่นอยู่สายวัดป่าเด้เนาะ สมพรรัตน์สายวัดป่า สายกรรมฐาน นะครับ แต่ว่าชื่อเสียงเพิ่นสู่หลวงปู่จันทร์อยู่บ้านนาเลิงบ่ได้ นะครับหลวงปู่จันทร์ชื่อเสียงเพิ่น ส่งไอ้นี่กว่านะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นสายพระเกจิ
พ่อเอก
นักธรรมเอกไง โอ้พ่อใหญ่แถวเราเล่นของเลยมาเลย เล่นของเลยนี่ครับ
กันได้ฮอดแดดพร้อมได้
กันได้ฮอตแดดว่าซั่นว่าบ่แม่นว่ากันอันนี้ได้กันได้ฮอตแดดพี่น้องพ่อใหญ่แถวว่า นะครับ NPR 115ครับแต่ว่า ยกเครื่องใหม่นะครับอัด เครื่อง160 168เข้าไป ยัดเครื่อง168เข้าติดจิ๊บฟี่พร้อม เอาละว่านี่บ่ตายค่าตีนพ่อใหญ่แถวให้มันรู้ไปว่าบาดนี้ อีสมเด้อีสมเด้ อีสมตายแล้ว <laughs> อีสมตายแล้วว่าซั่นนะ จอดอยู่บ้านอีสมเพิ่นเอ้า นี่ครับผมกับบรรยากาศการทำงานทีมงานหลีทางจงเจริญครับ มีอยู่น้ำกัน4-5 คันมื้อนี้แล่นซ้ำนี่ละ นะครับผมอินดี้ก็จอดอยู่นี่ ได้3เที่ยวแล้วครับ หลังจากเติมน้ำมันแล้วก็แล่นต่อพี่น้องแอร์บ่มีครับอินดี้เจ้าอินดี้ไม่มีแอร์ครับช่วงนี้ ก็ต้องไปตามสภาพก่อนครับมื้ออื่นก็สิได้ติดแอร์แล้วละใจเย็นๆไว้ ใจเย็นๆใจเย็นๆพรุ่งนี้ก็มีแอร์กับเขาแล้วนะครับเนื่องจากว่าช่างแอร์ไม่อยู่ช่างแอร์ไปต่างประเทศนะครับ ช่างแอร์เดินทางไปต่างประเทศ ผมก็เลยไม่มีแอร์ตอนนี้ มีแอร์อยู่3 วัน 4 วัน <laughs> สุดท้ายแล้วก็เรียบร้อยครับ ไม่รู้ว่ารั่วออกตรงไหนนะจุดรั่วของน้ำยาแอร์ผมยังหาไม่เจอเลย ก็ต้องไปวัดแรงดันแล้วก็อัดอากาศเข้าไปแล้วก็เอาใช้น้ำแฟบนะครับจุ่ม ฟองน้ำ แล้วก็ เอาไป หาจุดที่เราถอดนั่นแหละครับ ตรงไหนหัวน็อตที่เราถอดออกมีกี่หัว มีกี่ชุด เราก็เอาน้ำแฟบตัวเนี้ย หรือฟองสกอตไบรท์เนี่ย ซันไลต์เนี่ยครับ เอาไปใส่ว่ามันไอ้นี่ไหม มันจะมีฟองอากาศขึ้นปับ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 ไหม ถ้าฟองอากาศขึ้นตรงไหนก็แสดงว่ารั่วออกตรงนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ที่ผมคิดคือน่าจะออกตรงหัวน็อตที่ขันเข้ากับไดเออร์นะครับ เพราะว่ามันเป็นแฉะๆเปียกๆอยู่นะครับ ก็มารอดูกันนะ เพราะว่ามันมีการเชื่อมแป๊บไง ตอนนั้นมีการเชื่อมแป๊บ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะใช่ไหมนะครับ พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ช่างจะดูให้ ช่างจะเดินทางกลับมาจากลาวนะครับผม พี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามฝากไว้ด้วยครับ กับทีมงาน อ.หลีถังจงเจริญครับ ก็วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละนะ ระหว่างหลีถัง โชคสมคิด แล้วก็โชคผสมสุขก็วนอยู่อย่างเงี้ย สามทีมนะครับ ที่บ้านที่อุบลนะครับผม